กำลังสวย สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีวันอาทิตย์ครับผม เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนครับผม รวมถึงบางคนก็อาจจะเป็นวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ครับ เพราะว่าหลายบริษัทก็เริ่มทยอยกันหยุดตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ ตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์ สำหรับใครที่หยุดแล้วเดินทางกลับต่างจังหวัดหรือว่าเดินทางไปเที่ยวก็ ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกคนครับ ของผมก็หยุดเหมือนกันครับผม วันนี้จะสังเกตเห็นว่า บรรยากาศแล้วก็ background ด้านหลังจะดูแปลกตากันไปครับผม เพราะว่าหยุดแล้วไม่มี ทำงานไม่ได้ทำงานไม่ได้ขับรถแล้วครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมา นั่งพูดคุยแลกเปลี่ยน ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับ เพื่อนๆทุกคน หรือว่า คนไหนที่มีข้อสงสัยมีคำถามอยากจะถามเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับ ได้ทุกเรื่องแหละครับผมมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเนาะ สำหรับวันหยุดซึ่งไม่ได้ขับรถก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรเพิ่มเติม สำหรับเพื่อนๆที่คอยติดตามกันมาตลอด ก็เลย อยากจะถามว่า สำหรับหยุดยาวแล้วเทศกาลปีใหม่อย่างนี้ทุกคนไปเที่ยวไหนกันบ้างครับผมก็ลองคอมเมนต์มา พูดคุยแลกเปลี่ยนกันครับผม สำหรับผมหยุดแล้วผมก็จะนู่นแหละ กลับต่างจังหวัดเหมือนกันครับผมปลายทางก็ที่ หนองบัวลำพูครับผม ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยู่โซนนู้นก็ ว่างๆก็ถ้ามีเวลาก็แวะเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ครับผมมา ร่วมสนุกสนานสังสรรค์กัน นานๆจะได้มีโอกาสหยุดยาว จะได้มีโอกาสมาเจอกันสักที เนาะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่โซนโน้น หรือว่าคนที่ไป เที่ยวไหนมีที่เที่ยวสนุกๆก็แนะนำเพิ่มเติมกันได้ครับผมสำหรับ ช่วงเทศกาลหยุดยาวอย่างนี้ไม่มี ไม่มีรถขับไม่ได้ขับรถอย่างนี้ก็มีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ฮะ เนาะ ก็ไม่มีอะไรครับผมอยากจะฝากสำหรับ เทศกาลปีใหม่หยุดยาวอย่างนี้สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ ติดตามกันมาตลอดครับผม เป็นคิดซะว่าเป็นของฝาก จาก ผมก็แล้วกันคือเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับผม คนที่ ยังไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรก็ ส่วนมากก็จะใช้เกี่ยวกับพวกเกษตร อย่างนี้ได้ครับผม ผสมน้ำรด พืชผักสวนครัวไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับได้ แต่สำหรับผมแล้วใช้ได้กับ น้ำเน่าน้ำเสีย อ่างล้างหน้าล้างจาน โถส้วมโถสุขภัณฑ์ทุกอย่างครับผมที่เคยใช้นี่ผมก็ขยายกันไว้เยอะ มีเยอะครับผม อันนี้ก็มีส่งให้กับ เอฟ ซี ที่ที่ขอแล้วก็คนรู้จักกันก็มาขอกันไปใช้เยอะครับผม มันใช้ได้ผลดีจริงฮะ ก็เลยอยากจะเอามาแจกให้เพื่อนๆทุกคน สำหรับใครที่สนใจก็ลอง อ ฝากเบอร์โทรไว้ก็ได้เดี๋ยวผมโทรหา หรือว่าจะฝากชื่อที่อยู่ไว้เดี๋ยวผมส่งให้ฟรีครับผม ส่งให้ฟรีเนี่ยหัวเชื้อหนึ่งขวดนี่ก็สามารถขยายได้ นี่ครับผมเป็นสองขวดอย่างนี้ เราขยายได้อีกเราก็ทำเป็นหัวเชื้อบ่มไว้จนได้มันได้ที่แล้วก็ขยายเพิ่มเติมได้อีกครับผม ไปเรื่อยๆนี่ผมเนี่ยผมก็ได้มาแค่สองขวดแค่นี้แหละผมก็มาขยายเรื่อยได้ถังใหญ่ อยู่ข้างหลังโน่นขยายแล้วก็ตากแดดไว้ฮะ สำหรับวิธีใช้หรือว่าประโยชน์อะไร เพื่อนๆก็ลองไป search ดูในในในอินเทอร์เน็ตได้ครับผมเยอะมากครับผมสำหรับประโยชน์ของมัน ก็เลยอยากจะเอามาฝากสำหรับเพื่อนๆที่สนใจหรือว่าที่ทำเกี่ยวกับเกษตรเกี่ยวกับอะไรอยู่ อันนี้เป็นจุลินทรีย์นะครับผม มีส่วนช่วยในการย่อยสลายของเน่าของเสียทุกอย่างครับผม ลดแก๊สลดสารพิษที่อยู่ในดินในอะไรทำให้พืชเรา หากินได้สะดวก รากพืชของเราก็เจริญเติบโตหากินได้สะดวกทำให้พืชของเราเจริญเติบโตครับผมอย่างมะนาวผมจิกตอนมาแป๊บเดียวก็เป็นลูก ฝรั่งก็เริ่มติด ติดดอกแล้วแต่ว่าผมไม่เอาไว้ลูกหรอกอันนี้ก็กิ่งตอนมาอันนี้ก็เป็น ไม้นิยม เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ลองทักเข้ามาดูครับผม ไม่มีอะไรจะจะฝากให้สำหรับอ ของขวัญปีใหม่ของฝากปีใหม่ครับผมที่เราอยู่ด้วยกันมานานเนาะตั้งแต่ เปิดช่องมามาก็ได้หลายเดือนแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนแหละที่คอยติดตามให้กำลังใจมาตลอด สำหรับคนที่มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัย เกี่ยวกับเรื่องรถเกี่ยวกับเรื่องอะไรอยากจะโทรมาสอบถามก็ได้ปกติครับผม ยินดีรับทุกสายฮะโทรมาถามโทรมาหรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิป หรือว่าจะแอดไลน์มาถามฝากคำถามไว้ก็ได้ครับผม เนาะเหมือนเหมือนกันทุกคนทุกคลิปที่เคยพูดมาตลอด มีอะไรก็ พูดคุยแลกเปลี่ยนกัน หลังจากวันนี้ก็น่าจะเป็นบรรยากาศที่บ้านนอกครับผม กับโครงการที่ ที่คิดในหัวไว้ว่าจะถ้ากลับไปอยู่บ้านผมจะไปทำอะไร ก็ฝากพี่น้อง อติดตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆครับผม เพราะว่าอาชีพขับรถก็เป็นอาชีพหนึ่งที่รักแต่ว่าไม่รู้ร่างกายสังขารหรือว่าการงานของเรามันจะอยู่ได้นานแค่ไหน สำหรับเพื่อน อหรือว่าพี่ๆคนไหนที่กำลังจะเริ่มขับรถก็ เริ่มตอนนี้ก็ยังไม่สายครับผม อาชีพขับรถยังอยู่ได้ยาวๆแต่สำหรับคนที่อิ่มคนที่พอแล้วอยากจะกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด อยากจะไปอยู่แบบสงบเรียบง่ายก็ เดี๋ยวคอยติดตามกันไปเรื่อยครับผมผมก็วางแผนไว้ว่าจะไปทำ เกี่ยวกับพวก เกษตรเกี่ยวกับอะไรอย่างนี้แหละประมาณนี้แหละ แต่ว่าอันนี้คือเป็นแค่ความคิดครับผมแต่ตอนนี้ก็ยังขับรถแล้วก็ ทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็มีโอกาสได้มา พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนเหมือนเดิมครับผมอย่าลืมนะครับผม ใครที่สนใจก็ฝากชื่อที่อยู่ไว้หรือว่าฝากโทรศัพท์ไว้เดี๋ยวผม ผมส่งให้ฟรีครับผมนี่แหละเอาสองขวดนี้เพื่อเอาไปขยาย เป็นหัวเชื้อ เป็นคิดว่าเป็นของฝากปีใหม่ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละ คนไหนที่ สงสัยอะไรก็ถามได้เหมือนเดิม หรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปก็อาจจะงงว่า อาจจะสับสนว่าเอ๊ะ ช่องผมทำเกี่ยวกับอะไรหลักๆแล้วก็ยังทำเกี่ยวกับรถบรรทุกเหมือนเดิมครับผม เกี่ยวกับหน้างานเกี่ยวกับ เก็บความรู้เล็กๆเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ผมได้เคย ผ่านมาก็จะได้มาแชร์มาเป็น เป็นเป็นสิ่งที่นำมาบอกต่อเป็นแนวทางปฏิบัติในการตั้งแต่เริ่มทำใบขับขี่ หรือว่าเริ่มสอบเข้าทำงานสอบขับรถ เพื่อเข้าทำงานกับบริษัทต่างๆที่ผมพอจะ มีเพื่อนหรือว่ามีคนรู้จักแนะนำมา ครับผมไหนๆก็ไหนๆก็ฝากอีกทีครับผมสำหรับคนที่มีใบขับขี่อยากจะ ขับรถ หลังปีใหม่ก็ลองเข้ามาสอบถามดูครับผมกับเป็นรถหกล้อตู้ทึบสิบบานครับผม จะเป็นวิ่งค่าเที่ยววิ่งเหมาวิ่งแบ่งรายได้กับเท่าแก่วิ่งอ่าแบ่งคนละครึ่ง หรือว่าจะวิ่งเป็นกะแล้วแต่ ระยะทางแล้วแต่ความสะดวกของเราครับผม พิกัดอยู่นิคมอมตะซิตี้ ชลบุรีนะหรือว่านิคมอมตะนครเดิมมันแหละ มีอะไรก็เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรแล้วก็ ให้ add ไลน์มา ใครสนใจก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมกับบรรยากาศสบายๆคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากพี่น้อง เด้อ ตลอดไปครับผมครับ